สัญญาณที่บอกถึงการมีเงินใช้ไม่ขาดมือ หรือมีความมั่นคงในชีวิต เส้นสายลายสัญลักษณ์ที่สามารถปรากฏบนฝ่ามือ สามารถที่จะบอกความมั่นคง หรือความสำเร็จ รวมไปถึงความร่ำรวยแบบกระทันหันได้ เช่น จากการลงทุนในตลาดหุ้น สกุลเงินดิจิทัล หรือจะอยู่ในรูปแบบของเงินประกัน หรือแม้แต่จะถูกรางวัลฉลากกินแบ่ง ถ้าซื้อนะ หรือได้รับมรดกเป็นสิ่งที่เหนือจินตนาการได้ เล่าสู่กันฟังกับเรื่องมหัศจรรย์ของเรา นำเอาเส้นสายลายสัญลักษณ์ที่สามารถนำความมั่งคั่ง และความสำเร็จมาให้ฟังกัน และมักปรากฏร่วมด้วยกับเครื่องหมายกากบาทกลางฝ่ามือ สัญญาณที่หนึ่ง นิ้วนางควรจะยาวกว่านิ้วชี้ เป็นข้อบ่งชี้ในเชิงบวกถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะมีทรัพย์สมบัติอย่างเพียงพอตลอดชีวิต และไม่มีวันขาดแคลนเงินในชีวิตของคุณ ถึงแม้ว่าคุณจะมีทรัพย์สมบัติมากหรือมีน้อย เพียงใดณเวลาใดเวลาหนึ่ง แต่ความมั่งคั่งทางการเงินจะคงอยู่ตลอดไปในชีวิตของคุณ สัญญาณที่สอง รูปสามเหลี่ยมเงิน เกิดจากการรวมกันของเส้นชีวิต เส้นวาสนา เส้นพุทธ ก่อตัวเป็นสามเหลี่ยมเงิน คุณสมบัติที่ปรากฏของสามเหลี่ยมเงินที่มั่นคง จะหมายถึงความมั่นคงในการเงิน กระบวนการคิดตัดสินใจที่มีเหตุผลอย่างมั่นคง สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ประสบความสำเร็จ และมีทรัพย์สมบัติได้ในอนาคต สัญญาณที่สาม เส้นพุทธ คือเส้นใดๆที่เกิดจากเส้นใดก็ตาม ปลายหรือทิศทางเข้าไปหาหรือหยุดที่เนินพุทธ ใต้นิ้วก้อย หรือเกิดขึ้นบนแนวเนินพุทธ แต่ไม่รวมเส้นสมรส บอกถึงความสำเร็จที่เกี่ยวกับธุรกิจ การค้าขาย การติดต่อเจรจาค้าขาย ความโชคดี การมีสุขภาพดี ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ความรู้ความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ รวมไปถึงการมีสัมผัสที่หกด้วย สัญญาณที่สี่ ทองแท่งหรือรูปสี่เหลี่ยมคางหมูที่มีเส้นชีวิต เส้นสมอง และเส้นวาสนามาตัดกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู บ่งบอกว่าคุณจะไม่มีวันขาดเงิน และถ้ารูปยิ่งใหญ่ก็แสดงว่าจะมีทรัพย์สมบัติมากมาย เช่น บ้าน รถที่ดิน หรือว่าเงินฝากในธนาคาร สัญญาณที่ห้า ตาฟินิกซ์ เป็นสัญลักษณ์คล้ายดวงตาที่ข้อนิ้วหัวแม่มือข้อแรก หากมีสัญญาณดังกล่าว แสดงว่าเป็นคนที่ฉลาด และสามารถประสบความสำเร็จจากทุกด้าน จะมีกินมีใช้ไปตลอดชีวิต ยังมีอีกหลายสัญญาณหรือสัญลักษณ์ที่สามารถบ่งบอกถึงความมั่งคั่งและการประสบความสำเร็จในชีวิต รวมทั้งสัญญาณที่จะบ่งบอกถึงความล้มเหลวอีกมากมายบนฝ่ามือ สามารถดูได้ในลิงก์ด้านล่าง สัญลักษณ์ที่ปรากฏร่วมกับกากบาทกลางฝ่ามือตอนที่หนึ่งและตอนที่สอง ถ้าชอบเรื่องราวเหล่านี้สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ได้ เล่าสู่กันฟังกับเรื่องมหัศจรรย์ของเรา โดยผม ดอกเตอร์Dr.TangJumphol ขอบคุณที่รับชมจนจบ สวัสดีครับ